สวัสดีค่ะ วัชรินทร์พลอยสิริค่ะ จากบริษัท DSL Asia Pacific จำหน่ายเกี่ยวกับยางรถโฟล์คลิฟต์ค่ะ เรามีสาขาทั่วประเทศค่ะ วันนี้จะขออนุญาตแนะนำในส่วนของยางตันแบรนด์มารุอินะคะ ยางตันมารุอิเป็นยางเกรดสามชั้น เสริมเส้นลวด ซึ่งยางสามชั้นนี้สามารถทำให้รถของท่านขับขี่ได้นุ่มนวลรักษาช่วงล่างของรถท่านได้นะคะ ในส่วนของแบรนด์มารุอินะคะ นอกจากยางตันเกรดสามชั้น สามารถช่วยให้รถของท่านนะคะ ระบายความร้อนในการใช้งานของยาง ซึ่งเมื่อยางได้เกิดการระบายความร้อน ก็จะเพิ่มสมรรถภาพในการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ รวมทั้งรักษาช่วงล่าง เนื่องจากมีความยืดหยุ่นได้มากพอค่ะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ หากเลือกใช้ยางกับเรา เรามีงานรับประกันให้ท่าน หนึ่ง ปี หรือเส้น หกสิบ เจ line นะคะ ในส่วนของเส้น หกสิบ เจ line ก็คือเส้นตรงด้านนี้นะคะ เรารับประกันในส่วนของการใช้งานปกติ นั่นหมายความว่าเรารับประกันจากคุณภาพสินค้าจากโรงงาน เช่นอาทิการลอกล่อนหรือการบวมที่เกิดจากการผลิตนะคะ ซึ่งปกติแล้วยังไม่เคยเกิดการเคลมในส่วนนี้เลยค่ะ เรามั่นใจได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขออนุญาตฝากแบรนด์มารุอิไว้ค่ะ ขับขี่นุ่มนวลรักษาช่วงล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
Go.